ทุเรียนใบเหลืองโตช้า ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ เรื่องอาการใบเหลืองต้นโตช้านะครับ ผมเองนะครับก็มีประสบการณ์นะครับ เนื่องจากว่าตอนที่ผม ต้องการปลูกทุเรียนใหม่ๆนะครับ เราก็ต้องการเป็นปลูกทุเรียนปลอดสารนะครับ ก็คือไม่ได้ใช้เคมีใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีก็ไม่ได้ใช้นะ หรือว่ายาเคมีพวก ปุ๋ยทางใบอาหารเสริมทางใบเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ตอนต้นนะครับ การดูแลต้นทุเรียนของผมเนี่ยก็จะมีแค่ขี้ควายนะครับในการใช้เท่านั้นนะครับ คือ ชีวภาพนะครับปลอดสาร 100% นะครับ ผ่านระยะเวลามา 5 เดือนนะครับ ต้นก็มีอาการใบเหลืองโตช้านะครับ ซึ่งผมมั่นใจนะครับว่าท่านที่ปลูกทุเรียนเนี่ยทุกท่านต้องเจออาการนี้นะครับ และการแก้ไขเนี่ยมันจะใช้เวลานานนะครับ อย่างในประสบการณ์ของผมนะครับ ผมใช้เวลา 7 เดือนนะครับ ในการแก้ไขนะครับ อาการใบเหลืองโตช้านะครับ ให้ต้นมันกลับมาโตเป็นปกติ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ก็ดูที่ลักษณะใบนะครับ ใบผมก็จะ ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ใบผมก็เขียวเข้มนะครับ ใบใหญ่ใบหนานะ แล้วก็ดูยอดนะครับ ยอดก็จะมีการแตกยอดได้ดีนะครับ การแตกยอดในแต่ละครั้งก็ทำได้ยาวนะครับ การยืดยอดได้ยาวนะครับจำนวนใบก็ยาวนะครับ ข้อปล้องก็ยาวขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์นะครับ วันนี้จะมาพูดคุยนะ ว่าผมแก้ยังไงนะครับ ผมบอกเลยนะมันไม่ได้ใช้เวลารวดเร็วนะครับ ผมใช้เวลา 7 เดือน 8 เดือนนะครับ ในการแก้ปัญหานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อต้นทุเรียนของเราเนี่ยใบเหลืองไม่โตนะครับ ผมก็ได้ไปหาข้อมูลนะครับ ทั้งปรึกษาเพื่อนผมนะครับ ทั้งอาจารย์หลาย ๆ ท่านใน YouTube นะครับ อย่างแรกเลยนะ ที่ อาจารย์หลาย ๆ ท่านบอกมานะครับ ก็คือต้นทุเรียนของเราเนี่ยขาดธาตุอาหารนะครับ แล้วมันขาดได้ยังไงล่ะขาดเพราะอะไรล่ะ ก็มันไม่ครบถ้วนนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมได้อธิบายไปบ่อยๆนะ ต้นทุเรียนเขาต้องการทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราใส่แต่ขี้ควายอย่างเดียวเนี่ยเขาก็จะขาดธาตุหลักธาตุรองนั่นเองนะครับ ปุ๋ยตัวแรกเลยนะครับ ที่ผมเอามาใช้นะครับ ก็จะเป็น 633 ขี้ค้างคาวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับ เป็นอย่างแรกเลยเป็นเคมีอินทรีย์นะครับ อย่างแรกเลยที่ผมใช้ในแปลงผมนะครับ เมื่อใช้นะครับ ผ่านระยะเวลาไปสัก 3 เดือนนะครับ โดยการใช้ 633 ขี้ค้างคาวเนี่ย ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดนะครับ ว่าต้นทุเรียนของเราใบทุเรียนของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเขียวเข้มขึ้นนะครับ เขียวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ใช้เวลาไป 2-3 เดือนนะครับ เมื่อเขามีการแตกใบชุดใหม่ออกมาเนี่ย ใบเขาจะดีขึ้นนะครับ อาการใบเหลืองอาการขาดธาตุอาหารเนี่ยจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นอย่างแรกเลยนะครับ เมื่อใช้ 633 นะครับ ผ่านมาระยะเวลาหนึ่งนะครับ3 เดือนแล้วนะครับใบเขาเริ่มเขียวขึ้นนะครับเราก็เริ่มมีกำลังใจนะครับว่าโอ้ ก่อนหน้านี้นะครับ5 เดือนก่อนเนี่ยคือไม่มีกำลังใจเลยนะครับมีแต่ตายกับตายนะครับต้นทุเรียนนะครับแต่พอเปลี่ยนมาใช้633นะครับเริ่มมีกำลังใจนะครับเริ่มเห็นใบเขาเขียวเข้มขึ้นนะครับเริ่มเห็นการแตกยอดของเขานะครับ ดีขึ้นนะครับ ก็ดีใจนะครับอย่างแรกเลยคือเราคนปลูกนะเราเฝ้าดูแลต้นทุเรียนเรานะครับเราก็ดีใจนะครับต้นมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งแรกที่ผมแนะนำเลยนะครับก็คือ633ขี้ค้างคาวนะครับซึ่งปุ๋ยตัวนี้นะครับก็จะมีธาตุอาหารครบถ้วนนะครับทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะขี้ควายผมก็ยังใส่อยู่นะยังใส่อยู่ปกตินะครับ แต่นะครับหลังจากใช้633แล้วนะครับมันก็ยังเจอปัญหาอยู่นะครับเช่นใบมันก็ยังเล็กอยู่นะครับแตกยอดออกมาเนี่ยได้น้อยนะครับข้อปล้องก็ยังสั้นอยู่นะครับแตกออกมาได้2ใบ1ใบบ้างมากสุดก็3ใบนะครับแล้วก็ข้อมันก็สั้นๆนะครับทีนี้ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลอีกนะครับก็ถามเพื่อนผมไปอีกนะครับว่าอย่างไรนะครับก็อาจารย์นะครับ หลายๆท่านนะครับทั้งใน YouTube นะครับก็แนะนำมานะครับก็คือการใช้นะครับตัวปรับปรุงดินนะครับการกระตุ้นการแตกรากนะครับซึ่งผมก็ได้ใช้เจ้าตัวโพแทสเซียมฮิวเมตนะในการ ปรับปรุงดินนะครับแล้วก็กระตุ้นการแตกรากนะครับทำให้รากทุเรียนเนี่ยขยายได้ดีนะครับ เมื่อเขาขยายได้ดีนะครับเขาก็กินอาหารได้ดีนะครับทำให้ใบของเราเนี่ยเริ่มที่จะเขียวเข้มแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็หลังจากใช้633นะครับขี้ค้างคาวนะครับบวกกับตัวโพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ย ชัดเจนนะครับว่าใบของเราเนี่ยเขียวเข้มขึ้นเยอะนะครับ ใบเล็กก็จริงนะครับแต่เขาเขียวเข้มขึ้นนะครับแล้วก็การแตกยอดในครั้งถัดไปนะครับก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะครับใบเริ่มเยอะขึ้นนะครับเริ่มได้ใบ3ใบ4ใบนะครับข้อป้องก็เริ่มยาวขึ้นนะครับเห็นผลได้ชัดเจนนะครับสำหรับเจ้าตัวโพแทสเซียมฮิวเมตนะ ทีนี้นะครับเมื่อต้นของเราเนี่ยใบมันเขียวเข้มแล้วนะครับ มันไปเจอช่วงอากาศหนาวพอดีครับตอนนั้นเนี่ยใบของผมเนี่ยยังใบเล็กอยู่นะครับแล้วก็ใบน้อยๆอยู่นะครับพอไปเจอช่วงอากาศหนาวนะครับ กลับไปกลายเป็นว่าใบร่วงหมดเลยนะครับใบร่วงหมดต้นเลยนะครับเพราะว่าเราสะสมอาหารให้เขาไม่เพียงพอนั่นเองนะครับผมก็เลยต้องไปหาข้อมูลอีกนะครับปรึกษาเพื่อนอีกนะครับ ว่า โอเคนะครับถึงเวลาต้องใช้ปุ๋ยทางใบแล้วแหละเพื่อที่จะให้เขาสะสมอาหารให้ได้เยอะขึ้นนะครับให้ได้ดีขึ้นนะครับให้ใบเขาใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อมีอาหารเพียงพอไปใช้ในช่วงวิกฤตที่มันหนาวจัดนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนผมก็ได้แนะนำนะครับตัวปุ๋ยชุดปุ๋ยทางใบมานะครับในชุดที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับก็จะมีสาหร่ายทะเลนะครับแร่ธาตุรวมนะครับยาบ้าพืชและก็สารจับใบนะครับชุดนี้เป็นตัวที่ผมใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ ก็เห็นผลค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าต้นของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับซึ่งผมแนะนำท่านไปแล้วนะครับว่าจุดประสงค์ของการใช้ปุ๋ยทางใบเนี่ยมีอยู่2อย่างนะอย่างแรกก็คือปรับสมดุลนะครับต้นที่ทรุดโทรมนะครับไม่ให้มันทรุดโทรมลงไปหรือไม่ให้มันตายนั่นเองนะครับอย่างที่2นะครับซึ่งผม เป็นจุดประสงค์ที่ผมต้องการนะครับก็คือทำให้ต้นของเราเนี่ยมันโตเร็วนะครับมันจะได้คืนทุนเร็วนั่นเองนะครับก็ใช้นะครับชุดทางใบนะครับ ชุดนี้นะครับผมก็ได้ทำเป็นชุดเล็กนะครับชุดปลูกทุเรียนให้โตเร็วนะครับมันก็จะมีครบถ้วนนะครับทั้งทางดินนะครับทางดินก็จะมี633ขี้ค้างคาวนะครับแล้วก็โพแทสเซียมฮิวเมตนะแล้วก็ชุดทางใบมีครบนะครับ4รายการที่ผมใช้อยู่นะครับเมื่อใช้ชุดนี้แล้วนะครับก็รู้สึกว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ย อาการดีขึ้นนะครับแต่นะครับ ขนาดของใบนะครับยังไม่ได้ตามที่เราต้องการนะครับคือเขายังขยายขนาดใบได้น้อยนะครับเมื่อขยายขนาดใบได้น้อยนะครับ การ พื้นที่การสะสมอาหารนะครับมันก็มีน้อยนะครับพอไปเจอช่วงวิกฤตนะครับอย่างเช่นร้อนจัดเงี้ยมันก็มีปัญหาอีกนะครับไปเจอหนาวจัดมันก็มีปัญหาอีกนะครับผมก็เลยต้องไปหาข้อมูลอีกเราต้องการขยายใบเนี่ยเราต้องใช้อะไรนะครับเพิ่มเติมนะครับก็ ไปเจอสูตรนะครับก็คือปุ๋ยเคมีสูตร15นะครับสูตรเสมอนะปุ๋ยเคมีสูตรเสมอเนี่ยจะช่วยขยายขนาดใบได้ดีนะครับอันนี้เนี่ยผม ให้ทดลองได้เลยนะครับแต่นะครับมันมีข้อเสียนะครับการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับท่านต้องใช้แต่ปริมาณเริ่มต้นจากปริมาณที่มันน้อยนะครับอย่าไปใช้เยอะนะครับอย่างผมตอนแรกนะครับผมก็เจอนะครับอาการเค็มปุ๋ยนะครับก็ สูตร15เนี่ย อาจารย์เขาแนะนำมาว่าให้ใช้สูตรเสมอนะครับเราก็ใช้เลยนะครับแรกๆเราก็ไม่รู้นะครับเราก็จัดเต็มนะครับใส่เต็มที่นะครับ ใบไหม้นะครับทิ้งนะครับ เสียหายเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นนะผมจะแนะนำนะครับให้ท่านใส่แต่น้อยๆก่อนนะครับถ้าเป็นทุเรียนปลูกใหม่นะครับ ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอนะครับหรือว่าสูตรอื่นก็ตามนะครับท่านควรใส่แต่น้อยนะครับเริ่มต้นให้ใช้แค่1ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับแล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับปลายทรงพุ่มเท่านั้นนะครับห้ามใส่เข้าไปด้านในนะครับเมื่อไหร่ที่มันเข้าไปด้านในทรงพุ่มเนี่ยใบไหม้ทันทีนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ในการแก้อาการใบเหลืองของผมนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำนะครับสำหรับทุกท่านที่เริ่มปลูกทุเรียนนะครับชุดมือใหม่ปลูกทุเรียนให้โตเร็วนะครับชุดนี้เนี่ยผมทดลองมาให้ท่านแล้วนะครับท่านจะได้ปลูกทุเรียนแล้วก็มันก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดีตั้งแต่ต้นเลยนะครับไม่ต้องรอแก้ปัญหาอาการใบเหลืองใบขาดธาตุอาหารต้นโตช้าเหมือนผมอีกนะครับ อันนี้คือ ประสบการณ์นะครับที่มาแนะนำกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ